แล้วก็ยังคงอยู่กันต่อนะคะกับแวดวงการบันเทิงเกาหลีนั่นเองนะคะสำหรับพิธีกรแห่งชาติอย่าง Yoo Jae Suk นะคะล่าสุด เห็นบอกว่าโดนส่งตัวไปตรวจโควิด สิบเก้า ผลจะเป็นบวกหรือว่าลบไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ขอส่งความห่วงใยไปถึง Yoo Jae Suk นะคะพิธีกรแห่งชาติคนดังจากเกาหลีใต้วัย สี่สิบแปด ปีที่ล่าสุดต้องเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า โดยด่วนค่ะหลังจากหนึ่งในทีมงานรายการ You Quit on the Block ซึ่งเขาร่วมเป็นพิธีกรหลักติดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยข่าวระบุนะคะว่าหลังทราบผลตรวจว่าเป็นลบแล้วเนี่ยทาง Yoo Jae Suk เองก็ทำการกักตัวเป็นเวลา สอง สัปดาห์ตามมาตรการต่อไปขณะที่อีกหลายรายการและซีรีส์ดังประกาศพักการถ่ายทำชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นรายการ Running Man รวมไปถึงซีรีส์ The Sixth Sense ทู ด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะวงการบันเทิงแดนกิมจิเองก็ยังคงได้รับผลกระทบหนักกับการกลับมาระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกล่าสุดโดยนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมารวมแล้วมีเคสยืนยันคนบันเทิงติดเชื้อแล้วเกือบ ยี่สิบ รายด้วยกัน ขณะที่ทางการมีประกาศงดเปิดเพลงในฟิตเนสนะคะสถานที่ออกกำลังกายเพื่อรับมือการระบาดของไวรัสชนิดนี้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ก็โชคดีที่ผลเป็นลบนะคะแต่ว่าระหว่างการกักตัวนี้อาจจะแบบต้องมีการสวอปเองที่บ้านหรือเปล่าเพื่อติดตามแบบอย่างต่อเนื่องว่าเชื้อเนี่ยไม่มีแล้วจริงๆนะคะ
อืมนะ